สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราสองคนได้นะคะในรายการเมนูดีชี้ช่องรวยค่ะ
ครับรายการไม่ลับที่จะบอกสูตรรวยให้กับคุณนะครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาแห่งความอร่อยและความสนุกทุกสัปดาห์นะครับ
ใช่ค่ะ รายการของเรานะคะก็จะมีวิทยากรนะคะมา
ครับ
สอนการทำอาหารทำขนมตลอดเลยนะคะ
ครับ ครับเราจะมีสูตรอาหารใหม่ๆแล้วก็วิทยากรหน้าใหม่ๆมาทุกสัปดาห์นะครับวันนี้ก็เป็นของอร่อยเหมือนกัน
เฮ้ยอะไรคะพี่เหน่ง
นะครับ วันนี้เป็นคัพเค้กครับ
โอ้โห
สำหรับคนที่ชอบทำเบเกอรี่แล้วก็สนใจธุรกิจเบเกอรี่โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะมาก
โหพี่เหน่ง in trend มากเลยอะ
ครับ
คัพเค้กนี่เป็นอะไรที่แบบวัยรุ่นสุดๆเลยนะ
ยังรุ่นอยู่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ชอบมากเกี่ยวกับขนม
<laughs> ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับสำหรับการทำขนมโดยเฉพาะคนที่สนใจทำธุรกิจอาหารขายนะครับสถาบันชี้ช่องรวยเรามีวิทยากรดีๆแบบนี้มาทุกสัปดาห์นะครับ
ทุกเพศทุกวัย ค่ะ
แล้วก็ติดตามชมเราได้
ใช่ใน
หลายช่องทางมากนะครับ
ใช่นะคะในแฟนเพจ
ครับ
Facebook ของเราก็ได้นะคะ
ครับ
สถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวยนะคะเข้าไปกดไลค์กัน
ครับ
นะคะหรือว่าจะดูทางนี้ก็ได้พี่เน่งโทรศัพท์มือถือ
แล้ว ครับ ครับแต่ผมชอบดูทางเว็บไซต์นะครับ smartsme.tv นะครับ
อืม โอ้โหเลิศ
ดูได้แล้วก็หยุดได้แล้วก็ย้อนหลังได้ด้วย
อือหื
นะครับ
อ
รายการสดเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะงั้นเราเตรียมตัวไปทำคัพเค้กกันเนาะ
ใช่ครับ
แต่ก่อนอื่นนะคะเรามีสาระดีๆจากเชฟลุงหนวดกันค่ะ
ใช่ครับ
งั้นไปชมนะคะ